ในกิจการบทที่ 1 บทที่ 14 พวกเขาอุทิศตัวอธิษฐานด้วยกัน พร้อมกับพวกผู้หญิงและมารี มารดาของพระเยซู ทั้งพวกน้องชายของพระองค์ด้วย เขาอธิษฐานพระวิญญาณจึงมา ถ้าเราอยากให้พระองค์มาเราก็เชิญพระองค์มา อธิษฐานเชิญทั้งพระเยซูมา เชิญทั้งพระองค์มา แผ่นดินของพระเจ้าจะมาได้ การอัศจรรย์จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราอนุญาตให้พระองค์ทำผ่านการอธิษฐานของเรา เราทำในส่วนของเราแล้วพระองค์จะทำในส่วนของพระองค์ ถ้าเราไม่ทำก็เป็นเหมือนแค่มนุษย์เนื้อหนังคนหนึ่งที่เราเดินไปประกาศ เดินไปวางมือรักษาโรค ลองดูสิ แต่อย่าลองเลยเปลืองตังค์ เพราะข้าวถุงหนึ่งมันก็แพงเนาะ แต่ถ้าเราลองไม่ทำลองไม่อธิษฐานก่อนวันนั้นการรับเชื่อมันจะเกิดขึ้นยาก เพราะเราไปด้วยกำลังตัวเอง อธิษฐานก่อนทำพอทำกลับมาอธิษฐานซ้ำเมื่อคืนนี้ฟ้าก็อธิษฐานซ้ำว่าคนที่รับข้าวไปจะไม่สูญเปล่า เขาจะติดต่อเรากลับมาแล้วเขาจะเติบโตในทางของพระเจ้า ให้เราอธิษฐานและเราทำภารกิจต่อไป อย่าขาดการอธิษฐาน เพราะว่าผู้ที่ทำให้เขาหายคือพระวิญญาณ ไม่ใช่มือของทิว ไม่ใช่มือของฟ้า ไม่ใช่มือของอาจารย์เอหรืออาจารย์แชมป์เงาเปโตรที่พาดผ่านคนไม่ใช่เงาเปโตรที่ทำให้คนหาย แต่มันคือการปกคลุมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่เปโตรเดินเป็นหนึ่งเดียวกับพระวิญญาณ อย่าขาดการอธิษฐานนะคะ